Orange Juice Creators แตงจีน่าทีม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
สวนส้มจุกของ
ชายโหดค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์แชมป์กันเลยค่ะ
ไปกันเลย แล้วความเป็นมาและต่างๆของต้นส้มจุกนี้มากกันถือนะคะ
อ๋อสายพันธุ์เหรอ
ค่ะ
สายพันธุ์ก็ แบบพอกิน แบบอะไรก็เรียกต้นกิน ก็รู้มากก็ประมาณสี่สิบกว่าปี พอร้อยสี่สาม ไปอยู่ แต่รับเลี้ยงกันโตกันหลายช่วงเหมือนกัน ได้ได้มันก็ ได้ได้ตรงนั้นพอได้อยู่ได้ ทำแบบพอเพียง ลูกเชิงอนุรักษ์ ต้นทุกแต่นา ที่ว่าหายไปตอนนี้ก็ได้ กลับมาอยู่เหมือนเดิมเลย นี่คืออาจารย์
แล้วกลุ่มเป้าหมายของขายมันเหลือคะ
นี่ก็ปกติก็ต่อไปส่วนมากจะเป็นทางทางเพจเฟซบุ๊ก ช่วงเล็กๆที่ห้าเจ็ดนั่นจะ หาทำตลาดอะไรเป็นอะไรจะพาไปขายแต่มาช่วงช่วงที่ หลังๆมานี้เป็นกบสองหลังนี้ขายทางเพจ
เราต้นทุนกับรายได้ต่อปีนี้เป็นไงคะ
ต้นทุนก็ คงจะมัน พออยู่ได้แล้วคือต้นทุนมันก็สูงตอนนี้นี่เพราะว่าต้องใช้ปุ๋ยขาแรงงาน มันก็มากคือคำนวณเป็นตัวเลขมันก็ไม่ค่อยจะแน่นอนคือทำแบบพอเพียงดอก บางทีจะขายกล้วยขายอะไรมาซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันอะไรก็นั่น แต่ว่ารายได้ต่อปีนั้นอย่างน้อยๆก็ห้าร้อยห้าที่ห้าร้อยโลนั่นต้องได้เลยต่อปีนะ แต่ว่าเป็นปีนึงบางทีสามสี่ครั้งนี่เก็บมากลางก้อนก็ประมาณแบบ กับร้อยโล มาเดือนอะไรละเดือนเดือนสองเดือน ประมาณนั้น แต่นั้นก็เริ่มที่รุมละ
ค่ะปัญหาที่พบในการปลูกส้มจุกนี้มันคือคะ
ปัญหาก็ ปัญหาคือเรื่องมะเร็งแล้วก็เชื้อรา คือมาเกษตรกรนั้นถ้าว่าสู้ไม่จริงก็ไม่ปอกกับเชื้อราก็มันจะเป็นลูกหนักหนาวโคตรหนาว มันก็ย่อมไปเลย ทีนี้ของเรามันประสบการณ์ก็ได้มีบางที่ว่าวิชาการไม่ตอนนี้เดี๋ยวประสบการณ์ยังก็ได้ทำได้ไปเลยเลย ซึ่งบางเวลา โลกส้มนี่ส่วนมากก็จะถ้าว่าไม่ความปลอดภัยถ้าว่าไม่เหาะนี่เขาไม่ใช้ยานี่คือมันทุกอย่างแต่ก็แต่คุณชม อันนี้ของส้มจุกส่วนมากอะนี่แหละเหาะแบบนี้คือจะไม่ใช้ยาแต่ถ้าไม่เหาะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่ว่าที่ได้นั่นคือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์จากของร้อยจากของร้อยลูกได้ก็ร้อยที่ได้สิบ ถ้าว่าเหาะประมาณแปดสิบนะ
ใช่ใช่ เราอนาคตมีแผนที่จะขยายสวนให้ใหญ่ขึ้นไหมคะ
มันขยายอย่างอีกนะวันนั้นคือว่าสวนส้มแบบนี้นะมันจะอยู่แค่น้ำถ้าว่าไม่มีน้ำที่พันถ้ามันอยู่ริมคลองอ่ะถ้าไม่มีน้ำพันมันก็น้ำถ้าเป็นโบนะมันก็ไม่ถึงแล้วแต่ว่าถ้าไม่มีน้ำจบพวกส้มจุก
อืม
ขาดน้ำไม่ได้
เป็นความจริง
เวลาที่เราตอนที่เราจะเอากิ่งที่ว่าไม่เกไม่เกตัดนะเพียงแต่มันเป็นกิ่งที่ว่า
อืม
แต่ว่ากิ่งที่ว่ามันพอโอนพอเกนะถ้าว่าเอากิ่งแบบนี้รากมันจะไม่เตะ นี่มันเรียกว่ากิ่งเตต้องเอากิ่งแบบนี้แบบนี้เอามันที่โอกาสที่ระยะการที่ว่าตัดกิ่งได้นะสองสองเดือนปลาจะออกรากมามันไม่เหมือนกับสำเนานะมะนาวมันสิบห้าวันสิบห้าวันเราก็ตัดปลูกได้เลยแต่อันนี้มันสองเดือนคุณพ่อวางที่เอาไปลงถุงนะสองเดือนแล้วก็ว่าที่ขายระยะกันที่ว่าเราจะมี
อืมโอเค
กิ่งที่เรา สอนที่ขายนะสี่เดือนห้าเดือนเราที่ขายได้ นานวันทำได้
อะไรล่ะอาจารย์หมอนะก็มารณรงค์คือช่วงนั้นคือส้มจุกมันจะขาดไปเลยคือมันจะว่าขาดหมดแต่ว่ามันมีน้อยนะคือมันจะไม่มีถึงก็ทางนั้นเลยทางหมอจงที่สี่สี่ สี่สี่สี่สามสี่สี่สี่ห้า ทางหมอของ อะไรล่ะคณะทัพ ก็มารณรงค์ไงลูกเกษตรตอนนี้ในกันอยู่ด้วยเกษตรนะ มารวมรณรงค์กับลูกก็ให้ หมอบังอะไรกันนั่นหรอเวลาไปประชุม กับลูกไปช่วงนั้นหรอไหม
อันนี้นะคะก็เป็นส้มจุกที่เราแกะออกมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะเราจะมาชิมกันนะคะ
ก็ขอขอบคุณน้องชายขดนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับส้มจุกค่ะ
ป้าเอ๋
ค่ะจากที่ได้ไปสัมภาษณ์ชายขดแล้วก็แม่น้องมานะคะ ก็คือสรุปประเด็นได้ดังนี้ค่ะ
ค่ะประเด็นที่หนึ่งนะคะก็คือผลส้มจุกนะคะจะต้องใช้เวลาถึงเก้าเดือนเลยค่ะกว่าจะได้ผลผลิตออกมาค่ะสองนะคะก็คือไม่เป็นที่รู้จักสำหรับคนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ไม่ได้ให้ความสนใจค่ะ
สามนะคะก็คือส้มจุกนะคะเป็นผลไม้ที่มีราคาสูงค่ะสี่นะคะก็คือแม่น้องแล้วก็ชายหดนะคะ สามารถที่จะขายส้มจุกนะคะได้ห้าร้อยโลต่อปีค่ะ
ค่ะโดยที่ทางชายหดแล้วก็แม่น้องต้องการที่จะปลูกผลส้มจุกนี้นะคะก็เพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์ค่ะเกษตรโบราณค่ะอีกทั้งนะคะส้มจุกของเขาเป็นส้มจุกแท้ๆเลยค่ะ
แต่เอ๊ะเราจะทำยังไงล่ะเพื่อให้ตอบโจทย์กับวัยรุ่นเหล่านั้น
ค่ะโดยเนื้อส้มนะคะเราจะนำไปแปรรูปดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะจะนำมาทำชานมไข่มุกค่ะโดยกลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือวัยรุ่นค่ะสองนะคะก็คือเราจะนำเนื้อส้มมาทำสลัดผักค่ะโดยกลุ่มเป้าหมายนะคะจะเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วก็บุคคลที่มีเป้าหมายในการรักษาสุขภาพค่ะ
แต่ค่ะในส่วนของเปลือกส้มนะคะหนึ่งเราจะนำไปทำเป็นสเปรย์ไล่ยุงค่ะสองนะคะเราจะนำไปทำเป็นน้ำยาล้างเล็บค่ะ
ค่ะโดยที่ชานมนะคะก็คือพวกหนูต้องการที่จะนำผลหรือว่าเนื้อของส้มจุกนะคะมาใส่ในน้ำชานมเพื่อที่เวลาเรากินนะคะจะได้รู้สึกแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอะค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมต้องเอาไปทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ล่ะ
ก็เพื่อที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ส้มจุกนะคะให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะและยังสร้างฐานตลาดที่กว้างมากขึ้นนั่นเองค่ะ
สร้างรายได้ความ สนใจ สร้างรายได้
ค่ะผลตอบแทนที่ได้รับจากการทำผลิตภัณฑ์จากส้มจุกนะคะก็คือสามารถที่จะสร้างความสนใจให้กับกลุ่มลูกค้าทั้งวัยรุ่นวัยทำงานหรือว่าวัยสูงอายุค่ะก็ต่อมานะคะก็คือจะเป็นการสร้างรายได้แล้วก็เพิ่มยอดขายให้กับผลิตภัณฑ์ส้มจุกค่ะ
ค่ะโดยที่สองนะคะก็คือจะเป็นสลัดผักใช่ไหมคะโดยที่น้ำสลัดอะค่ะเราจะนำเนื้อของส้มจุกไปบดก่อนค่ะแล้วก็นำมาใส่ในน้ำของสลัดเพื่อที่จะได้ความเปรี้ยวหรือว่าความหวานนิดๆนะคะจากตัวส้มจุกแท้ๆที่เป็นธรรมชาตินะคะ
ค่ะในส่วนของเปลือกของส้มจุกนะคะก็คือเราจะนำมาสกัดค่ะแล้วก็นำไปทำเป็นน้ำยาล้างเล็บแล้วก็สเปรย์ไล่ยุงค่ะ
สร้างยอดขาย สร้างรายได้
เพิ่มความสนใจ